จากอาทิตย์ที่ผ่านเราได้ทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมงานได้ทำการชั่งน้ำหนัก วัดสัดส่วนร่างกาย และทดสอบศักยภาพผู้เข้าร่วมการแข่งขัน โดยวิดพื้น ซิทอัพ และวิ่ง 2 กิโลเมตร สำหรับอาทิตย์นี้เราจะเริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการ จะมีภารกิจให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันทำ และจะมีการติดตามผลการลดน้ำหนักของแต่ละคน เพื่อชิงรางวัล 500,000 บาท ทั้งหมดนี้ในรายการลดอ้วนระเบิดไขมัน อาทิตย์นี้ผมตื่นเต้นมากสำหรับ challenge แล้วก็การชั่งน้ำหนัก เพราะว่าเป็นอาทิตย์แรกส่วนมากเวลาที่เราเริ่มออกกำลังกายใหม่ ก็เราจะตั้งใจทำฉะนั้นผมคิดว่าอาทิตย์แรกผลที่ออกมาน่าจะดีมากเลยนะครับ ในการแข่งขันทางร่างกายแล้วก็ในการลดน้ำหนักด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ challenge แรกของลดอ้วนระเบิดไขมันนะครับ นี่คือ My Mate Nate Obstacle Run หรือวิ่งตะลุยด่านระเบิดไขมันนะครับ ทุกคนพร้อมไหม
ชื่อนี่แบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอเค ประเด็นคือทุกคนมีหนึ่งอาทิตย์ที่จะออกกำลังกายแล้ว ทุกคนมีหนึ่งอาทิตย์ที่จะเริ่มควบคุมการกิน ที่จะฟิตร่างกายเพื่อ challenge เหล่านี้ เพื่อคุณจะได้ชิง 200,000 มีใครออกกำลังกายบ้างไหมใน 7 วันที่ผ่านมา พี่
สำหรับส่วนตัวหมีแล้วการไม่ออกกำลังกายหมีว่ามันไม่ค่อยมีผลมากสำหรับตัวหมีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราอยากจะลดน้ำหนักอะเปอร์เซ็นต์ของการควบคุมอาหารการกินอะมันมากกว่าการออกกำลังกาย
อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้ออกกำลังกายเลยเรียกว่าออกกำลังกายก็คือเล่นแต่เกมเดียวออกกำลังกายนิ้วนะ
พี่เอาทำอะไรบ้าง
ก็เป็น workout body weight กับเพื่อนแค่นั้น
ในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับผมก็มีบ้างครับผมก็คือจะทำแบบท่าละ 10 ครั้งก่อนอาบน้ำท่าที่ทำนะครับผมก็จะเป็นพวกมีวิดพื้น มี leg lunge มี burpee ครับผม
แล้วนี่คืออีก 4 คนยังไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลย
คุมอาหาร
คุมอาหาร
อยู่ปรับ
บอกเลยคุมอาหารไม่ช่วยกับ challenge เหล่านี้ challenge มันจะเน้นเรื่องออกกำลังกายล้วน
ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ ที่ผ่านมาไม่ได้ออกกำลังกายตอนนี้คุมอาหารอย่างเดียวครับ
ทำงานเหนื่อยครับ My Mate Nate แบบ ให้ทำคลิปให้อะไรโอ้ถ่ายคลิปช่องเนทช่องรีวิวของมันถ่ายหลายอย่างเหนื่อยครับ
จากปกติพิซซ่าแป้งบางไอ้แป้งหนาก็กินแค่แป้ง
อ๋อ โอเคก็คือวิธีที่เราจะเล่นเกมนี้คือ ด่านแรกกระโดดขึ้นและวีดพื้นต่อเนื่อง 5 ครั้ง จากนั้นต้องกระโดดผ่านยางรถ ต่อไปต้องแบกกระสอบไปยังจุดที่กำหนด สเต็ปเท้าเร็วๆ วิ่งไปที่โค้ชนายใส่นวมมวยและต่อยเป้า 50 ครั้ง สุดท้ายต้องแบกน้ำหนักไปและกระโดดตบ 25 ครั้ง พอทำทั้งหมดเสร็จแล้ว คุณต้องวนกลับไปต่อยเป้า และทำทุกด่านอีกครั้งจนจบที่จุดเริ่มต้น
โอ้ยมันไม่น่ายากหรอกแค่นั้นน่ะ เออใช่ป่ะเพราะเห็นแค่ท่ามันไม่น่ายากเลย
อ่ะอันนี้อะไรวะเนี่ยโคตรเยอะเลย
อู้ เหมือนสนามเด็กเล่นน่ะเหมือนแบบสนามเด็กเล่นทั่วไปอะครับอย่างเงี้ย
มันจะไปยากไหนแค่แบบเบอร์ปี้5 ครั้งกระโดดข้ามยางถือถุงทรายแล้วก็ขาแบบป๊อกแก๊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 กแค่เนี้ย ยากตรงไหนไม่ยากหรอก
พร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและสมัครสมาชิก my mate nate และเขียนคอมเมนต์ข้างล่างว่าคุณเชียร์ใครอยู่นะครับ มา let's go
เอาจริงๆก็มั่นใจตัวเองนะว่าตัวเองน่าจะชนะ
กลัวพี่บอย เพราะว่าพี่บอยหนึ่งเขาฟิตร่างกายแข่ง Idol Fight มาแล้ว แล้วก็สองดูจากการที่ทดสอบร่างกายตอนที่เขาวิ่งอ่ะเขาจบการวิ่ง เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่าน่ากลัวนิดนึง
แข่งวิ่งมาเนี่ยมีผมกับเพียวที่แบบว่าจบการแข่งขันนะครับก็การแข่งครั้งนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันไม่ผมก็เพียวละอ่ะสองคน
คนที่ผมคิดว่าน่าจะอ่อนที่สุด <laughs> ก็น่าจะเป็นพี่ชาร์ปเพราะว่าพี่ชาร์ปแกแบบแกสาย weight แกไม่ได้ออกกำลังกายอย่างนี้หรอก
หมีต่อให้กำลังเขาดูเป็นผู้หญิงเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรื่องเวลาอย่างเงี้ยหมีแบบคล่องตัวกว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้หญิงเป็นสรีระผู้หญิงแล้วมันเร็วมันพิ้วกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเวลาก็คือยกให้หมีเลย
เอาจริงด่านที่ผมกังวลมากที่สุดคือด่านแรก เพราะว่าไอการกระโดดขึ้นไปแล้วลงมาวิดพื้นเนี่ยผมรู้เลยว่ามันโคตรเหนื่อย แต่คือแบบก็ต้องทำอ่ะแต่อย่างน้อยยังโชคดีที่แบบมันทำแค่5 ครั้งสำหรับด่านแรกก็โอเคอยู่ครับ
สปริง เดินผ่านไปเลย
ถือได้ถือไหวสบายอยู่ครับแต่พอมันถือแล้วมันมี movement ไปข้างหน้าอย่างเงี้ยเฮ้ย ได้อยู่นะมันได้มันดึงแรงเราไปอยู่นะเราไม่ใช่ถือแบบปกติเราถือดึงขึ้นดึงลง <laughs> ดึง
มันจะยากตรงที่แบบต้องมุดนี่แหละไอ้มุดเขาเรียกอะไรมุดโกหนูอ่ะโกเล็กๆอ่ะอันนั้นคือยากยากยากจริง
ไม่รู้สึกแต่พอรู้สึกแล้วว่าโอ้โหกำลังขากำลังแขนน่ะมันต้องแบบมาเลยอ่ะ
ในส่วนของ Station Footwork นะคะ บอกเลยว่ามั่นใจมาก เพราะว่าหมีไม่ผิดเลย Step Footwork Perfect.
ตรงนี้ผมยอมแล้วว่าได้เปรียบคนอื่นเขาตรงที่ว่าเรารู้จักการหายใจการออกหมัด จังหวะปุ๊บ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 จะได้เปรียบกว่าคนอื่นเขา
เริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
พอ10โอเคอยู่ครับ20ก็ยังโอเคพอถึง30พอชกครั้งที่30เท่านั้นแหละแบบปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยมันแบบ มันเหนื่อยแต่ก็ยังต้องเฮ้ยมันเหลืออีกตั้ง50อะต่อย50พอไป40มันแบบโอ้โหทุกอย่างมัน slow motion แล้วครับตอนนั้นมัน slow motion เอง
ก็เขาเล่นสายตูดไปสายตูดมาเขาแบบเต็มที่แล้วอ่ะคือคนเขาเต็มที่แล้วได้แค่นั้นนะก็อย่าไปว่าอะไรเขาเลย
เก็บแรงไว้หายใจดีกว่าไหมลุง
จริงๆเลข8นี่ไม่ใช่ปัญหาเลยเลข8คือยกแล้วก็เดินข้ามมาวิ่งข้ามมาวิ่งแบบวิ่งไปเลข8ไม่ได้เหนื่อยแต่ตอนกระโดดตบเนี่ยคือหมดแล้วจริงๆ ตอนกระโดดไปได้ประมาณ17-18เนี่ยผมรู้ตัวเองแล้วรอบ 2ผมไม่ไหวละแต่แบบ
8
ต้องทำให้ได้อะคืออย่างน้อยก็คิดว่าจะเก็บแต้มไปให้ได้ก็ใจล้วนๆเลยครับ
16 17
ก็สำหรับพี่เอ็มรู้สึกว่าเขาทำเต็มที่ของเขาแล้วนะ แล้วเขาแบบ push ตัวเองให้ถึงที่สุดแล้ว คือถ้าเป็นหมีน้ำหนักเท่านั้น หมีว่าหมีคงทำไม่ได้ดีเท่าพี่เอ็มแน่นอน
ผมไม่ถนัดข้างขวาแล้วการที่เราจะไปขวามันก็คือต้องเอาขวาเริ่มใช่ไหม คือแบบมันพลาดหลายครั้งมากเนื่องจากแบบเราไม่ถนัดขวาเพื่อที่แบบ ขึ้นแล้วเตะเฉียงลงมาอย่างเงี้ยแล้วขึ้นแล้วก็เตะเฉียงขึ้นแล้วเตะเฉียงเงี้ย
หาเลย เริ่มใหม่เริ่มใหม่ตั้งใจตั้งสติ
โคตรเกลียดตัวเองมากตอนนั้นคือแบบ เฮ้ยเพียวมึงอะไรของมึงเนี่ยช้าชิบหายเลยแบบ มึงแค่ง่ายๆแค่นี้ทำไมมึงพลาดบ่อยยังวะ ไม่ได้เกลียดตัวเองมากตอนนั้นคือมันเสียเวลาเยอะมากตอนนั้น
เสียชาติเกิดเป็นบีบอยโถเคยเต้นบีบอยมึงผิดตรงสับขาเนี่ยนะ 4-5 รอบโอ้ตายแล้วเพียว
ถอยนิดนึง เฮ้ย อีกนิดนึงอีกนิดนึงหยุดเลย
หลังจากเข้าเส้นชัยแล้วอะเอาจริงเราตัวผู้เข้าแข่งขันเนี่ยยังไม่ทราบเวลาซึ่งตอนนั้นพอจบกระโดด ห่วงสุดท้ายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำประมาณแบบ6 นาที5 นาทีก็คิดว่าเวลาน่าจะแย่อยู่แต่ก็ยังหวังลึกๆว่าจะเก็บแต้มไปได้
หลังจากเข้าเส้นชัยผมก็คิดว่าผมก็น่าจะทำเวลาได้ดีครับค่อนข้างมั่นใจอยู่
โหดกว่านี้มีไหม
จริงๆอ่ะรายการนี้ผมไม่อยากจะแข่งกับทั้ง4คนเลยนะผมรู้ว่าเขาสู้ไม่ได้คือแต่ถ้าเกิดว่าผมแข่งกับเนทกับนายผมก็โอเคมันก็ยังแฟร์ๆพอสูสีอยู่
ผมตกใจมากตอนที่ได้ยินเสียงของเอ็มอ้วกเพราะว่า ผมกับกอล์ฟกับนายกำลังถ่ายคนต่อไปและอยู่ดีๆได้ยินเสียงแบบ เราเป็นห่วงมากถึงแม้ว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนได้ยินเสียงเขาหอบดังมากแต่เขาสู้และเขาเอาชนะใจเลยนะครับ
เหนื่อยแบบเหนื่อยสุดๆและสิ่งสำคัญคือ มันจะอ้วกคือผมพยายามจะอาเจียนไว้แต่แบบมันอาเจียนไม่ออกอ่ะเพราะว่าแบบมันเหนื่อยมันหอบมันหายใจเรื่อยๆแล้วมันไม่ยอมอ้วกสักทีอะร่างกายมันไม่ยอมให้มันออกมามันทรมานมากจริงๆช่วงนั้น
มันหน้ามืดหรือยังไง ตัวเย็นไหมตัวชาไอชาไหม
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นกังวลแบบเป็นห่วงนะคะแบบว่าไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างคือเราไม่รู้ว่าพอน้ำหนักเขาสูงขนาดนี้อ่ะเขาเคยออกกำลังกายหนักขนาดนี้หรือเปล่าแล้วกับการออกกำลังกายแบบนี้มันแข่งกับเวลาทำเวลาด้วยเพราะฉะนั้นมันทำให้ ทุกอย่างแบบ ไวขึ้นมากแบบเหนื่อยไวขึ้นแล้วก็อาการต่างๆมันจะแบบออกมาได้ไวมากขึ้น
อ้วกแตกเลยเฮ้ยผมไม่ได้รู้สึกว่า จะอะไรแต่ผมเป็นห่วงผมกลัวว่าเฮ้ยน้องมันจะเป็นลมแดดหรือว่ามันจะ เป็น heat stroke เขาเรียกอะไร heat stroke หรือเปล่าจากการร้อนจากการเหนื่อยมากๆอันนี้เป็นห่วงนะครับก็เลยเข้าไปดูไปอะไร
โอเคพร้อมที่จะเฉลยผลนะครับสำหรับ นี่คือ EP แรกเราจะอธิบายเรื่องกติกาอีกรอบหนึ่งคนที่ได้ที่1ได้2แต้ม2 3กับ4ได้1แต้มและคนที่5ไม่ได้แต้มอะไรเลยนะครับแล้วเราจะสะสมแต้มไปทุก EP จนถึงเราครบ3เดือนใครที่มีแต้มมากสุดชนะ 200,000 นะครับ
ผมคิดว่าคะแนนของผมน่าจะอยู่ในเกณฑ์โอเคอ่ะ เพราะว่าแบบผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ที่โหลอยู่แล้วเพราะมันมีคนจองที่โหลอยู่แล้วอ่ะ
ก็ค่อนข้างว่ามั่นใจว่าทำได้ดีแต่ก็ไม่ถือว่าจะชนะหรือว่าชนะก็ไม่รู้
โอเคเราเริ่ม กับคนที่5ละกันไล่ถึงคนที่1กับเวลา4นาที40วิ
อุ้ยเร็วอยู่นะ
นี่คือช้าสุด4นาที40วิเอ็ม
ทำดีแล้วทำดีแล้ว
สุดยอดแล้วพี่
เอาจริงๆตอนพอทราบคะแนนแล้วเนี่ยรู้ว่าเอ้ยเราไม่ได้แต้มเนี่ยรู้สึกว่ามันเหนื่อย เหนื่อยฟรีคือแบบอ๋อนี่คือแบบมันเหนื่อยโคตรๆเลยนะทุกคนแต่คือแบบลึกๆอ่ะอย่างที่ผมบอกคือผมหวังว่าผมจะได้แต้มแต่รอบที่2นั่นคือมาด้วยใจล้วนๆก็คิดว่าสัปดาห์หน้าต้องทำให้ดีกว่านี้ผม
คือเอาจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะเอ็มไม่ใช่คู่แข่งของผม
ก็อยากจะบอกพี่บอยว่าขอให้พี่บอยฟิตร่างกายอย่างนี้ต่อไปนะผมเพราะว่ารายการนี้เราแข่งกัน3 เดือน ถ้าพี่บอยหลุดแม้แต่เดือนเดียวผมจะตามพี่บอยให้ทันเลย
อันดับที่4คือ4นาที3วิ
โอ้ย
เหลไปทางกูแล้วเหลไปทางกูแล้ว
อันเนี้ย
พี่ของพี่เอ็มเท่าไหร่นะ
40
แล้วก็
ครับ
ก็คือนี่คือเร็วกว่า30วิ
เฮ้ย คือจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะ4คนอ่ะวิ่งพอกันพอแทบจะพอกันเลย
รอดูเอาคุณจะรู้ได้ไงคุณยังไม่เห็นเวลา
ไม่คือดูจากตรงเนี้ย
จากสายตา
จากสายตา
โอเคที่4กับเวลา4นาที3วิคือ
ใจเต้น
เพียว
พอได้ยินว่าตัวเองได้ที่4ชนะพี่เอ็มเนี่ยคือแบบเฮ้ย กูแพ้พี่ชาร์ปเหรอวะ คือแบบ เหี้ยอะไรเดียคือกูแพ้พี่ชาร์ปได้ยังไงวะ
เพียวเคยชนะอะไรหรือยัง
จานเพียวได้1แต้มอันดับที่3กับเวลา3นาที53วิ
3นาที53ก็เกือบ
ก็คือ10วิ
ไม่ได้ไกลกันมาก
เร็วกว่าเพียว10วิ
10วิ
คือ ชอบ
อ๋อ
เฮ้ยผมแอบเสียใจเพราะผมหวังว่าผมจะได้ที่2ผมคิดในใจกูต้องมี1ถึง2อ่ะคิดในใจผมมี1ถึง2แล้วยิ่งมีลูกหมีอีกผมคิดว่าผมน่าจะชนะลูกหมีได้แล้วก็แบบที่1ที่2สูสีกับพี่บอย
yes ฉันชนะผู้ชายหลายคน <laughs> ฉันอาจจะเป็นที่หนึ่งก็ได้นะ
คนที่2ได้3นาทีนะฟังก่อน3นาที30วิคืออันดับที่2อันดับที่1คือ3นาที27วิ ต่างกันแค่2วิ2นิดเดียว
2วินาที
โอเคและผู้ชนะที่ได้2แต้มของวันนี้ คือ พี่บอย
พอประกาศว่าพี่บอยที่หนึ่งใช่ไหมคะแล้วห่างกันเพียงแค่2วินาทีหมีรู้สึกแบบ <gasps> กูไม่น่าล้มเลยอะล้มแค่นิดเดียวอะเปลี่ยนเลยอะแล้วคือโกรธ
<laughs> โอ้โหมันแน่นอนอยู่แล้ว2วิก็คือชนะวิเดียวมันก็คือชนะอีเสี้ยววินาทีมันก็คือชนะจำไว้ลูกหมี คือยังไงอ่ะหมีก็เป็นน้องไม่มีทางชนะพี่ได้เดี๋ยวไปดูเลยว่าโชว์รูมรถมีอะไรช่วงนี้มีอะไรขายมั่งเดี๋ยวไปดาวน์รถไปก่อนเลย 200,000 กว่าใช่ไหม
มันแค่เกมแรกพี่บอยมันผ่านไปเกมเดียวพี่ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อกี้ก็โม้ไปอุ้ยได้ 200,000 เพิ่งชนะเกมแรกเนี่ยจะไปจองโชว์รูมรถอ่ะทุย ตลกพี่อย่าเพิ่งไปวัด
ดีใจด้วยครับทุกคนที่ทำให้เสร็จ ต่อไปนี้เราต้องไปชั่งน้ำหนักและดูผลของ BMI ของร่างกายของแต่ละคน
ตอนนี้เลยใช่
ใช่ป่ะ เราเล่น challenge เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งของรายการแต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งของรายการที่จะชนะได้ก็คือการลด percent BMI ของร่างกาย ฉะนั้นตอนนี้เรามาถามแต่ละคนว่าที่ผ่านมา การกินการออกกำลังกายของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็คือหลักๆเลย ที่ผมจะใช้ตลอดในช่วงระยะเวลาการแข่งขันเนี่ยก็คือ พยายามจะ งดน้ำตาล หรือเขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งกันว่า low carb diet ครับผม ได้เห็นไหมเห็นไหม โลโก้ก็เห็นละ วันนี้กินแมคโดนัลล์อีกวันแล้วนะครับผม
เอ็มควรจะออกกำลังกายบ้างเราอะ
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็ยังกินธรรมดาอยู่แต่แค่ลดพวกของทอดลดของพวกน้ำตาลพวกอะไรพวกนี้แต่ก็ยังกินขนมของแม่อยู่เพราะว่าแม่ทำขนมก็กินค่อนข้างเยอะอยู่ครับ
อาทิตย์ที่แล้วก็ออกกำลังกายมา
อันนี้ออกแล้วเหรอ
ใช่
ตรงนี้แค่นั้นเหรอ
ดูซูบลงมาเลย
โอ้ยแน่นอนนี่
นี่
แม็กมา
เพียวอย่าไปออกเลยยิ่งออกแล้ววิ่งได้แค่นั้นอย่าออกเลยเปลือง
เพียวเป็นคนที่ออกกำลังกายแต่ว่าเพียวอ่ะขาดเรื่องของการควบคุมน้ำหนักคือเพียวไม่ยอมควบคุมอาหารผมตอนกลางวันเนี่ยเพียวโหเรียกว่าซัด KFC แมคโดนัลล์เต็มที่
โอ้ยของไอ้เพียวครับ <laughs> มึงนอนอยู่บ้านเฉยๆเถอะมึงอย่าไปออกเลยกำลังกายอ่ะ
สำหรับส่วนตัวหมีไม่ได้ออกกำลังกายเลยค่ะแล้วก็แต่ว่าเริ่มคุมอาหารทำอาหารกินเองเราก็ใช้อาหารแบบเครื่องปรุงคลีนต่างๆคือเราทำอาหารกินเองก็จริงแต่ว่าปริมาณในการกินของเรามันยังไม่ได้ลดน้อยลงมากขนาดนั้นเราก็ยังกินปกติอยู่ก็คือหิวก็คือกินจนอิ่มเลยแต่ พวกเครื่องปรุงอะไรเงี้ยทำเองมันก็เลยคลีนมากขึ้น
เดี๋ยวตอนนี้เราจะต้องชั่งน้ำหนัก ของ 7 วันที่ผ่านมาดูว่าวันนี้ใครลดบ้างลดมากน้อยเท่าไหร่เราจะได้เห็นว่าใครนำอยู่ของการลด BMI
ผมรู้สึกว่ามันน่าจะออกมา น่าจะลงไปนิดหน่อยนะเพราะว่าผมค่อนข้างเปลี่ยนพฤติกรรมการกินครับมาเป็นกินเหมือนตอนเล่นเวทเลย
ผมมั่นใจมากครับผมก็คือชั่งยังไงผมก็ลดเพราะทั้งออกกำลังกายทั้งอาทิตย์แล้วก็ มาเล่นเมื่อเช้านี้อีก ยังไงก็ลดแน่นอน
คนแรกคือลูกหมีน้ำหนักอาทิตย์ที่แล้วคือ 57.7 อาทิตย์นี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
น้ำหนัก 57.1 ค่ะ
57.1
57.1 ลดไปครึ่งกิโลรู้สึกแบบ ดีใจมากแบบเป็นก้าวแรกที่รู้สึกว่าเอ้ยมันค่อยๆกระเถิบเข้าไปถึงความสำเร็จแล้วแหละ
จริงๆอ่ะผู้หญิงอะครับเขาน่าจะควบคุมเรื่องอาหารการกินง่ายกว่าผู้ชายเพราะว่าผู้ชายบางทีเราก็อยากกินนู่นอยากกินนี่แล้วหมีอ่ะยิ่งทำกับข้าวกินเองเนี่ยผมว่าก็น่าจะโอเคแหละก็ประมาณนั้นแหละ
แสดงว่า BMI จากอาทิตย์ที่แล้ว 21.2 ลดเป็น 21 พอดีเลยนะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีเขาลดครึ่งโลเลยนะครับ
หมีลดไปครึ่งโล
ครึ่งกิโล
คนต่อไปคือ M นะครับน้ำหนักเก่าคือ 123.4 น้ำหนักใหม่เท่าไหร่ครับ
123.9 ครับ
123.9 แสดงว่าน้ำหนักขึ้นครึ่งโล
แปลกใจนะทั้งที่เราแข่งกันอยู่แต่ทำไมไม่คุมน้ำหนักหรือเปล่าน้ำหนักขึ้นได้เอาพูดง่ายๆถ้าน้ำหนักขึ้นคือไม่คุมน้ำหนักแน่นอนคือต้องกินตามใจกินหรือกินเหมือนปกติแต่ถ้ากินเหมือนปกติน้ำหนักจะขึ้นได้ยังไงเขาต้องกินแบบตามใจอยากกินอะไรก็กิน
แน่นอนว่าอยู่จะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่นอยู่แล้วและยิ่งขึ้นมาอีกแค่วีคแรกก็คือ
ถือว่าสบายใจได้ระดับหนึ่งเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าผมจะขึ้นมาประมาณ 2-3 กิโลเพราะว่าเรายังไม่ได้ควบคุมน้ำหนักอย่างจริงจังเราก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับผมก็คิดว่าโชคดีที่มันขึ้นแค่นี้โชคดีมากๆ
BMI เก่าคือ 39.8 BMI ใหม่ขึ้น ถึง 40 เลยนะครับ แสดงว่าน้ำหนักมันขึ้น
ขึ้นครึ่งกิโลแล้วก็ขึ้นมาอีก 0.2 โอ้
ใช่ครับ น้ำหนักเก่าคือ 71.5
70.2
70.2 โอเคแสดงว่าคุณลดน้ำหนัก 1.3 โล
โอ้อาทิตย์เดียวผมรู้สึกค่อนข้าง happy ครับกับน้ำหนักที่มันลงมานะผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคว่ะที่เราคุมอาหารที่เราแบบตัดใจไม่กินขนมไม่กินของหวานไม่กินน้ำอัดลมเนี่ยเฮ้ยน้ำหนักมันลงจริงขนาดเราไม่ได้ออกกำลังกายนะแล้วถ้าเราออกกำลังกายล่ะ เราจะน้ำหนักจะลงขนาดไหน
ก็น่าจะลดได้อยู่ครับเพราะก่อนที่จะประกาศว่าจะแข่งกันนะโอ้โหยัดเข้าไปซะ กินเต็มที่กูจะทำน้ำหนักขึ้นมากูจะทำน้ำเดี๋ยวคอยดูตอนเนี้ยลงง่ายแต่ไอ้สักพักนึงอะลงยากบอกเลยที่ทำเข้าไปอะดูดิหุ่นอย่างคนท้อง5 เดือน
ตกใจมากสำหรับพี่ชาร์ปนะลงไป 1.3 กิโลคือเราอยู่พี่ชาร์ปกับผมเนี่ยค่อนข้างสนิทกันแล้วเราอยู่ด้วยกันแบบเรานั่งข้างกันเลยเวลาทำงานผมจะเห็นตลอดเวลาแกกินอะไรคือแกกินของที่แบบมันไม่น่าจะน้ำหนักลงได้แสดงว่าแกต้องซุ่มซ้อมแน่นอน
น่าจะอดอาหารนะพี่ชาร์ปอดอาหารหรือเปล่าแบบ อยากได้เงินมากเงี้ยอดอาหารดีกว่าแล้วค่อยไปซื้ออะไรกินทดแทนตอนที่ได้เงินรางวัลแล้วอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ผมผิดตรงไหนที่ผมเคยลดน้ำหนักมาก่อนอ่ะ
BMI เก่าของอาทิตย์ที่แล้วคือ 28 วันนี้คือ 27.4 ก็คือลด 0.6
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมกำลังกลับมาในทิศทางที่ค่อนข้างโอเคเหลือสิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับนั่นคือการออกกำลังกายเหมือนเดิม
คนต่อไปคือเพียวน้ำหนักเก่าคือ 91.2 น้ำหนักใหม่เท่าไหร่ครับ
93.5 ครับ
93.5
พอชั่งแล้วเจอน้ำหนักขึ้นปุ๊บช็อกแบบเฮ้ย อะไรวะคือแบบไม่เข้าใจว่าทำไมมันขึ้นแต่ผมงงอย่างหนึ่งคือวันชั่งน้ำหนักวันแรกเงี้ยผมได้91ผมโคตรดีใจ91แต่พอกลับไปชั่งที่บ้านมันขึ้น93เลยครับ
คุณจะโทษว่าตาชั่งของที่รายการเรามันไม่ดีเหรอครับ
อาจจะผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยบ้างแต่ผมก็คงยึดไอ้91นั่นไว้ครับเผื่อว่าถ้าจริงๆแล้วผม93เนี่ยแต่ชั่งออกมามัน91แปลว่าทำให้ผมอ่ะต้องลดลงเพิ่มไปอีกจากที่กำหนดไว้อีก2กิโล
ที่มาเป็นข้ออ้างเรื่องตาชั่งไม่ดีอะผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอกไอ้เพียวมันอยู่ที่สันดาน
สำหรับเพียวนะผมอยากฝากบอกว่าออกกำลังกายก็เป็นกำลังใจให้เพียวแล้วกันแต่ว่าถ้าเพียวยังไม่ควบคุมน้ำหนักอย่างเงี้ยเพียวไม่มีทางชนะผมหรอก
ก็โกหกไงไม่เชื่อหรอคุณไปออกกำลังกายไม่งั้นน้ำหนักมันจะขึ้นยังไงถ้าคุณคุมอาหารและออกกำลังกายมันต้องเห็นผลอย่างชัดเจนไม่น้ำหนักเท่าเดิมก็ไม่เพิ่มขึ้นจะบอกว่าคุณคุมอาหารไม่ได้ครับ
ลุงนะก็คือมีแรงเขาก็พูดไปเรื่อยครับตอนเนี้ยก็คือแบบมันเพิ่งแค่เริ่มต้นอ่ะแค่เดินไปก้าวแรกอ่ะคุณตัดสินหนูแล้วอ่ะลุงอ่ะแบบเฮ้อรอดูก้าวสุดท้ายอ่ะลุง เก็บแรงไว้ถึงวันนั้นนะครับลุง
เพียวน้ำหนักขึ้น 2.3 กิโล
โอ้เนี่ยหัก2คะแนนเลยเนี่ย
อันนี้ แสดงว่าBMI ขึ้นจาก 29.8 เป็น 30.5
โอ้เยอะนะ
นี่คือขึ้นเยอะ
ปรับขึ้นมาอีก10เท่าเลย
เกือบจะ1แต้มไปเลยเกือบจะ1แต้มของ BMI คนต่อไปคือพี่บอยนะครับอาทิตย์ที่แล้วน้ำหนัก 94.3 อาทิตย์นี้เท่าไหร่
93.8 ครับ
93.8 แสดงว่าลดไปครึ่งโลเหมือนกัน
ถือว่าพอใจครับในอาทิตย์แรกที่เรายังไม่ได้ออกกำลังนะแต่ก็ถือว่าลดน้ำหนักได้ก็ยังดีกว่าออกกำลังกายแล้วขึ้นมา2โลอะไรเงี้ยผมจะออกเลยนอนกินข้าวอยู่บ้านดีกว่าเปลืองแรง
รู้สึกว่าตัวนี้น่ากลัวตัวนี้เอาจริงพี่บอยเอาจริงน่าจะร้อนเงิน
ก็สำหรับพี่บอยผมอยากจะบอกว่าขอให้พี่รักษามาตรฐานอย่างนี้ต่อไปนะผมรู้ว่าพี่บอยเป็นคนที่แบบตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่แบบคิดจะทำอะไรทำจริงแต่พี่บอยก็ขาดเรื่องวินัยไม่ต่างจากผมหรอกผมมั่นใจ
ไม่เป็นไรเอ็มถ้าแพ้เดี๋ยวพี่เลี้ยงข้าวแล้วกัน
โดยรวมสำหรับการชั่งน้ำหนักเอาจริงๆนะ ผมก็แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่า ทุกคนก็บอกความจริงว่าแทบไม่มีใครออกกำลังกาย มีแต่การคุมอาหารซึ่งการคุมอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ถ้าคุณคุมอาหารพร้อมการออกกำลังกายมันจะยิ่งช่วยเปลี่ยนร่างกายของคุณฉะนั้นถ้าผมจะบอกอะไรกับทั้ง5คนนี้คือ เราตั้งรายการนี้รางวัลสูงมาก และคุณมีแค่นี้เหรอ ตั้งใจ และคุณจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้จริงๆ รอดูว่าอาทิตย์หน้า Challenge ที่ 2 ใครจะชนะ ใครจะแพ้ และเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้ง 5 คนนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรายการลดอ้วนระเบิดไขมัน เราจะเจอกันกับอาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ